สร้างบันทึกข้อความด้วยวิธีการนำเข้าไฟล์เอกสาร Microsoft Word ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ ลำดับที่ หนึ่ง เลือกเมนูการสร้างหนังสือ ลำดับที่ สอง เลือกเมนูบันทึกข้อความ ลำดับที่ สาม ระบบแสดงวิธีการสร้างบันทึกข้อความ สอง รูปแบบ ลำดับที่ สี่ ข้อแนะนำสำหรับผู้ใช้งานเมนูนำเข้าไฟล์เอกสารโปรดศึกษาคู่มือก่อนใช้งาน ลำดับที่ ห้า เลือกดาวน์โหลดเพื่อดาวน์โหลดรูปแบบบันทึกข้อความ ลำดับที่ หก ระบบแสดงแบบฟอร์มบันทึกข้อความ ลำดับที่ เจ็ด ทำการแก้ไขข้อมูลในแบบฟอร์มที่ดาวน์โหลดตามความต้องการสิ่งที่สำคัญ ที่ผู้ใช้งานไม่ควรลบออกจากไฟล์คือส่วนที่ไฮไลท์สีเหลือง หนึ่ง B O O K N U M B E R สอง Send Date สาม Name สี่ Signature ระบุข้อมูลส่วนราชการเจ้าของหนังสือระบุข้อมูลเรื่องคำขึ้นต้นรายละเอียดบันทึกข้อความส่วนที่ไม่มีรายละเอียดสามารถลบออกได้ ระบุข้อมูลชื่อสกุลตำแหน่งผู้ลงนามยศถ้ามี ตัวอย่างไฟล์บันทึกข้อความที่ดำเนินการเพิ่มเติมรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ลำดับที่ แปด กดปุ่มเลือกเพื่อนำเข้าไฟล์เอกสารบันทึกข้อความเข้าระบบ ลำดับที่ เก้า ระบบแสดงรายละเอียดบันทึกข้อความเพื่อกรอกรายละเอียดของบันทึกข้อความ ลำดับที่ สิบ เลือกเล่มทะเบียนบันทึกข้อความ ลำดับที่ สิบเอ็ด ระบุชื่อเรื่องบันทึกข้อความ ลำดับที่ สิบสอง เลือกผู้ลงนามบันทึกข้อความ ลำดับที่ สิบสาม เลือกไฟล์หนังสือเพื่อนำเข้าไฟล์บันทึกข้อความเข้าระบบ ลำดับที่ สิบสี่ เลือกเพิ่มไฟล์เอกสารกรณีต้องการแนบไฟล์เอกสารเพิ่มเติม เพื่ออิงบันทึกข้อความที่นำเข้าระบบ ลำดับที่ สิบห้า เลือกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลำดับที่ สิบหก เลือก บันทึก ระบบจะแสดงรายละเอียดของบันทึกข้อความลำดับที่ สิบเจ็ด เลือกดูตัวอย่างเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของบันทึกข้อความ ระบบแสดงตัวอย่างบันทึกข้อความที่นำเข้าระบบตรวจสอบความถูกต้องของบันทึกข้อความก่อนลงนาม และเสนออนุมัติตามลำดับชั้น